ສີວິໄລ สบายดี เฮ็ดเถียงอยู่ครับผม พี่น้อง FC ไทยลาวต่างประเทศในโลก ทั่วโลกเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ตำบลหนใดก็กดไลค์กดแชร์ จานทอนขายอาหารตามสั่ง อย่างสั่ง กม. 3 ถนนเลข 9 ใกล้ห้างไฮเทค มาบ่ฮอดจอดบ่ถึงก็โทรหานะครับผม <laughs> พี่น้องมันมาพี่ วันที่ 17 เดือนพฤศจิกา 2568 หรือวันที่ 17 เดือน 11 2025 เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับลาวบ่พัฒนาเฮาก็มาอีกแล้ววันจันทร์ครับผม วันนี้วันจันทร์ เมื่อวานนี้ผู้ใดได้ 73 ก็ดีใจด้วย 3773 สำหรับขนมไทยเฮาก็ได้ เอ้า ผู้ใดได้ก็ดีใจนำ ผู้ใดบ่ได้ก็เอาใหม่พี่น้อง ขอให้ร่ำๆรวยๆ สู้เวียกสู้งาน เรียนเดือนกว่าก็จะปีใหม่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า โอเคครับผม วันนี้สิมาลำของอาจารย์พรศักดิ์ให้ฟังม่วนๆ ครับผม วันนี้แล้วแต่วาสนาแล้วพี่น้องเนาะ เอาม่วนๆ ครับผม เป็นกำลังใจให้ FC เกี่ยวข้าวหรือคนสู้เวียกสู้งานเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับ ม่วนๆ ครับ สุดแท้แต่วาสนา สุดแท้แต่วาสนา ชีวิตเกิดมาแล้วไม่แน่นอน โลกนี้เหมือนหนังละคร โอนาทอนทอนทอนดวงใจ มีแฟนกับเขาคนรักของเราก็นั้นมาจากไกล คนรวยแย่งเอาไปละย่ำยีหัวใจละของเราแหลกลาน ย่ำยีหัวใจละของเราแหลกลาน โอ้ยเขาประหารใจขา โอ้ยวาสนาซาตาบ่ส่งเสา อนุคือสิบ่อยากได้ อยากได้ เอาอยากได้ อยากได้ ไปนอนสอนกล่อมพระนาง เขาปิดเส้นทางเราก็กลางโลกัน เขาเห็นตัวฉันละบ่มีคุณค่า โอ้ยวาสนาบ่สมเด้ โอ้ยวาสนาบ่สมเจ้า บ่สมเจ้า หดหู่อยู่อย่างผู้แพ้ สุดแท้แต่วาสนา วันใดละขวัญใจหมุ่นหมอง นวลน้องเจ้ากินน้ำตา พี่เองละเฝ้าภาวนา พี่เองละเฝ้าภาวนา เพราะรักกันนะ จากแดนคนรวยก็จังว่าสวย คือสวยแล้วเขาเป็นคนรวย อ้ายเลยเสียท่า โอ้ยวาสนาละซาตาขี้ร้าย ขี้ร้าย โอ้ขี้ร้าย ขี้ร้าย สิตายถิ่มแม่นมันโอ้ ตกในกองของใจต่ำ ผู้หญิงใจดำเขาทำให้หมอง ประคับประคองหัวใจไว้ หัวใจไว้ สนา วันใดละขวัญใจหม่นหมอง นวลน้องเจ้ากินน้ำตา พี่เองเฝ้าภาวนา พี่เองละเฝ้าภาวนา รอรักกันดา จากแดนคนรวยก็จังว่าสุข คือสวยแล้วก็เป็นคนรวย อ้ายเลยเสียท่าไว้วาสนาซาตาขี้ไล่ ขี้ไล่ โอ้ ขี้ไล่ ขี้ไล่ สิตายถิ่มแม่นหมด ไม่กกไม่กลัว เพราะตัวต้อยต่ำ ผู้หญิงใจดำเขาทำ ประคับประคองหัวใจไว้ หัวใจไว้ ขอขอบใจทุกท่านทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ตำบลห้องใดก็กดไลค์กดแชร์ chanthone นะครับผม กดติดตามไว้หลายๆ เยอะๆ พี่น้องครับผม เอาเฮงๆ รวยๆ พี่น้องครับ มื้อนี้สำหรับลาวพัฒนา ขอให้ปังๆ ทุกท่านทุกคนนะครับ รอติดตาม chanthone ครับผม บ๊ายบายครับ